สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย เมื่อคืนนี้ bmw Motorrad ได้มีการเปิดตัวพี่ใหญ่สายลุยตระกูล จี เอส นั่นก็คือ R หนึ่งสามศูนย์ GS ใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่ามันคือตัวจบตัวใหม่ที่มาแทนที่ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ GS ครั้งนี้มันมีใบหน้าค่าตาที่แปลกแตกต่างไปจากเดิม มาในแนวไฟหน้ารูปตัว X สไตล์แบบแนวเอเลี่ยนยุคใหม่ ขณะที่ตัวเฟรมครับมันก็ดูเพรียวบางลง โดยเฉพาะในส่วนของตัวชุดบั้นท้าย จุดสำคัญเลยก็คือหัวใจของมันได้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ลูกใหม่แบบหมดจดเลย จากเดิมที่เป็นแบบระบบระบายความร้อนด้วยน้ำผสมกับอากาศ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำเต็มระบบ และสามารถรีดพละกำลังสูงสุดได้มากยิ่งขึ้น เนื่องจาก ซี ซี ของมันครับถูกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อย ซี ซี โดยยังพ่วงในส่วนของชุดวาล์วแปรผัน Shift Cam เข้ามาเหมือนเดิม ซึ่งพื้นฐานเครื่องยนต์ยังเป็นแบบ สอง สูบนอนบ็อกเซอร์ตามแบบฉบับเอกลักษณ์ตระกูล R โดย R หนึ่งสามศูนย์ GS มันจะให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอช พี ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยชุดเพลาเช่นเดิม นอกจากนั้นอีกการเปลี่ยนแปลงสำคัญเลยก็คือเรื่องของตัวชุดเฟรมหลักแล้วก็ซับเฟรมครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียม นั่นจึงทำให้มันเบาลงร่วมๆ สิบ กิโลกรัมเลยครับ เพราะว่า wet weight ของตัวใหม่นี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัม ในส่วนของถังน้ำมันจะจุอยู่ที่ สิบเก้า ลิตร มีถังสำรอง สี่ ลิตร ความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ชุดระบบกันสะเทือนทางด้านหน้ามีชื่อว่า Evo Telelever ได้รับการพัฒนาปรับปรุงขึ้นจากของเดิม โดยมันจะประกอบไปด้วยโช้คหน้าเทเลสโคปิกหัวตั้ง ซึ่งตัวกระบอกโช้คยาวไปจนเกือบถึงตัวแผงคอ และทำงานร่วมกับโช้คสปริงเดี่ยว มีระยะยุบมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ทางด้านหลังครับ เป็นโช้คสปริงเดี่ยวที่มีระยะยุบ สองร้อย มิลลิเมตร และแน่นอนว่าจะถูกปรับตั้ง setting ด้วยชุดไฟฟ้า ส่วนระบบเบรกด้านหน้าเป็นจานดิสคู่ขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์แบบ Radial Mount ตีโลโก้ bmw ด้านหลังจานเดี่ยว สองร้อยแปดสิบห้า มิล ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์ สอง pot ตีโลโก้ บี เอ็ม เช่นเดียวกัน ในส่วนของชุดล้อก็จะมีทั้งแบบชุดล้ออลลอยแล้วก็แบบล้อซี่ลวด ซึ่งจะสวมยางครับทางด้านหน้า ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเก้า แล้วก็ด้านหลัง ร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด กลับมาพูดถึงรายละเอียดรูปลักษณ์ภายนอกกันอีกหน่อยครับ ตามที่ได้บอกไปว่าชุดไฟหน้าที่เป็นรูปแบบอสมมาตรถูกเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์โคมเดี่ยว โดยจะรวมทั้งในส่วนของชุดไฟต่ำไฟสูงรวมถึงไฟ Cornering Light ไว้ภายในโคมเดียวกัน ส่วนชุดไฟเลี้ยวครับก็จะอยู่ในตัวการ์ดแฮนด์ หน้าจอเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที แน่นอนสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ เทคโนโลยี Riding Mode สี่ รูปแบบ Road Rain Eco Enduro ส่งกำลังด้วยชุดคันเร่งไฟฟ้า มีระบบ ไอ เอ็ม ยู ระบบ เอ็ม เอส อาร์ เอ บี เอส Pro Dynamic Brake Assist Hill Start Control Dynamic Traction Control Dynamic Cruise Control Heat Grip ชุดกุญแจ Keyless รวมไปถึงพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็พอร์ต สิบสอง โวลต์ ให้มาเป็นแบบ Standard สีก็จะมีทั้งตัว Standard สีขาว สีน้ำเงิน จี เอส Trophy สีดำ Triple Black สีเขียว Option เจ็ดหนึ่งเก้า ที่จะตัดด้วยล้อซี่ลวดขอบทอง แล้วก็แฮนด์บาร์สีทอง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ อาร์ หนึ่งสามศูนย์ จี เอส ใหม่ชอบใบหน้าค่าตาใหม่หรือเปล่า สเปคก็ดูดีแล้วก็ไล่เบายิ่งขึ้น ถ้าคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ